สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอกระดาษสาจากเยื่อผักตบชวาค่ะ ที่มาและความสำคัญ เนื่องจากผักตบชวามีปัญหาคือ มีในปริมาณที่มากทำให้เกิดมลพิษทางน้ำ เราควรนำปัญหาเหล่านี้มาแก้โดยการนำผักตบชวามาประยุกต์ใหม่ ให้เกิดประโยชน์โดยการผลิตเป็นกระดาษสา เพื่อช่วยลดปัญหาการตัดไม้ทำลายป่าด้วยค่ะ หนึ่ง แนวคิดทางธุรกิจ Business Idea ธุรกิจการผลิตกระดาษจากผักตบชวาช่วยลดปัญหาผักตบชวาที่มีปริมาณมากทำลายสิ่งแวดล้อม เราไม่เพียงแต่นำมาทำกระดาษสาได้ แต่เราสามารถนำมาทำกระดาษได้หลากหลาย ส่งเสริมการรักษาสิ่งแวดล้อม เป็นการขายตลาดในกลุ่มสินค้า หรือว่าการบริการเพื่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์สกรีนหรือการพิมพ์ การสร้างมูลค่าเพิ่มจากการใช้ผักตบชวาได้อีกด้วยค่ะ สอง การวางแผนธุรกิจ Business Planning หนึ่ง ก็คือการวิเคราะห์ตลาด ระบุกลุ่มเป้าหมาย สอง พัฒนาผลิตภัณฑ์ สาม แผนการตลาด สี่ แผนการเงิน คำนวณต้นทุนและก็การผลิตให้เหมาะสม ห้า ก็คือการขยายธุรกิจค่ะ สาม วิจัยการตลาด Market Research หนึ่ง ศึกษาความต้องการของตลาด วิเคราะห์กลุ่มเป้าหมาย สอง สำรวจคู่แข่ง ศึกษาผลิตภัณฑ์ที่คล้ายกันในตลาดและกลยุทธ์การขายของคู่แข่ง สาม สำรวจความพึงพอใจของลูกค้า สี่ วิเคราะห์ช่องทางการจัดจำหน่าย เช่น ช่องทางออนไลน์ เป็นต้นค่ะ สี่ การเงินและการลงทุน หนึ่ง แผนการเงิน คำนวณต้นทุนเริ่มต้น เช่น อุปกรณ์การผลิต วัตถุดิบ และค่าใช้จ่ายอื่นๆ สอง การลงทุน เช่น หาทุนจากแหล่งต่างๆ เช่น ผู้ร่วมลงทุน กองทุน เป็นต้นค่ะ ห้า การบริหารจัดการด้านผลผลิต หนึ่งจุดหนึ่ง แหล่งวัตถุดิบ สำรวจพื้นที่ที่มีผักตบชวาอย่างเพียงพอ ติดต่อหน่วยงานท้องถิ่น หนึ่งจุดสอง กระบวนการจัดเก็บและการเตรียมวัตถุดิบ ก็คือกำหนดช่วงเวลาที่เหมาะสมในการที่จะเก็บเกี่ยวผักตบชวา จัดหาพื้นที่สำหรับตากแห้งก้านผักตบ และก็คัดแยกก้านที่มีคุณภาพขึ้นมาค่ะ หก การตลาดและการขาย หนึ่ง การสร้างแบรนด์และเล่าเรื่องราวโดยการใช้ผักตบชวา สอง การตลาดออนไลน์ก็คือผ่านเว็บไซต์ อีคอมเมิร์ซ โซเชียลมีเดียต่างๆ สาม การขายต่อกลุ่มเป้าหมายที่เหมาะสม สี่ การสร้างความน่าสนใจ ความน่าเชื่อถือ และความต้องการน่าดึงดูดให้ลูกค้าค่ะ บริหารความเสี่ยงและกฎหมายธุรกิจ การบริหารจัดการความเสี่ยงวัตถุดิบ ควรจัดหาแหล่งวัตถุดิบที่ยั่งยืนเหมาะสม กระบวนการผลิตควบคุมคุณภาพ บำรุงเครื่องจักร สิ่งแวดล้อมจัดการเรื่องของเสียอย่างเหมาะสม การบริหารจัดการด้านกฎหมายธุรกิจ จดทะเบียนธุรกิจ เลือกประเภทธุรกิจที่เหมาะสม ขอใบอนุญาตและใบรับรองมาตรฐาน ปฏิบัติตามกฎหมายสิ่งแวดล้อม การพัฒนาและนวัตกรรม พัฒนากระบวนการผลิตใช้เครื่องจักรเพิ่มประสิทธิภาพ ลดของเสีย และนำพลังงานสะอาดมาใช้ สร้างนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ พัฒนากระดาษชนิดพิเศษ กระดาษกันน้ำ ปรับกลยุทธ์การตลาด ใช้การดึงดูดลูกค้า ขยายผ่านอีคอมเมิร์ซ ออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่รักษาธรรมชาติ รักษาโลก ใช้วัสดุรีไซเคิล พัฒนาความยั่งยืนโดยใช้พลังงานสะอาด จัดการของเสียอย่างมีประสิทธิภาพ การประเมินผลและปรับปรุง ปรับปรุงคุณภาพผลิตภัณฑ์ พัฒนาเนื้อกระดาษให้แข็งแรง ลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพของกระดาษ ใช้พลังงานทดแทน ลดของเสีย ปรับกลยุทธ์การตลาด ขยายช่องทางในการขาย ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ